สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
ครับ Official
อ๋อเหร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 อวันนี้รู้สึกมีความสุขจริงเลยวันนี้หวยออกเอ้ยหวยออกนายนายโดนกินเปล่า
เอา เอ้ยฉันโดนเว้ยฉันโดนเลย
หมายถึงถูกหวยเหรอ
โดนแดก
อ้าวโอ้โหอันนี้หามากไปไปดีกว่าฉันว่านะวันนี้ฉันถูกหวยต้องพันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกินอะไรดีเฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนอะไรวะน่ะมีใครมาสร้างอะไรแถวนี้วะเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยไป เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นบ้านอ่ะนะดินเหล็กเพชรแล้วก็ลุงอ่ะนะเออแต่ว่าเดี๋ยวฉันว่าเราไปลุงก่อนเลยไหมมาเร็ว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 โดดลงไปเลยนะชิวๆเนี่ยเอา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 เฮ้ยเอาเฮ้ยเราโดนหลอกเฮ้ย
โอ้ เออโดน เอ้ามันหลอก
เฮ้ยหรือว่าเฮ้ยนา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 ยเคยดูไอ้นี่ป่ะไอ้หนังไอ้ยังหนังไอ้นี่ว่าสควิดเกมป่ะ
ไม่เคย เอาเหรอ เคยเคย
เอ้ยเกมมรณะน่ะแสดงว่านะเราต้องผ่านด่านต่อไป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 ถึงเราจะมาด่านนี้ได้แล้วก็ได้รับเงินรางวัลแน่เลยว่ะ
ใช่เหรอ
เออใช่ดิเฮ้ยแล้วเราจะเป็นเศรษฐีปะเนี่ย
เอาปะล่ะ จะเป็นเศรษฐี
เออใครจะเป็นเศรษฐี
ใช่สิใช่สิ
เออฉันว่าอย่างนั้นแน่นอนเอางี้ไหมเราก็ต้องด่าผ่านด่านตะลุยด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้แล้วก็ไปด่านท้ายเพื่อได้เงินรางวัลไงเพื่อน
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงฉันพานายรวยเองเพราะฉันเนี่ยนะดูหนังบ่อยมากเลยเกี่ยวกับเรื่องเกมนะ
ได้เลยฉันเชื่อนายนายทำให้ฉันรวยฉันจะเป็นเศรษฐี
ไปไปไป ปึ๊บ ไปชึบลงมาเพื่อนเฮ้ยมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้เห็นปะเนี่ยกดเลยแล้วกันชึบไอ้เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโจรโจรเฮ้ยผู้ก่อการร้ายตรงนี้มีปืนด้วยเราต้องปืนยิงผู้ก่อการร้ายไม่รู้ดิมันเป็นปืนลูกโม่นะนี่อ่ะนี่แน่นี่แน่ผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายโอ้ยอย่าบอกว่านี่ไม่ใช่เกมอันนี้อาจจะเป็นเอ่ออาจจะเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกไงเนี่ยอาจจะเป็นจะเป็นพวกพวกพวกผู้ก่อการร้ายก็ได้ตอนนี้กำลังใส่กระสุนอยู่โอ้ยเต็มเลยเพื่อนเฮ้ยทีนี้มีชุดเออได้ได้ได้นี่ไงฉันใส่แล้วเนี่ยมันใส่ไงนะมันใส่ไงที่ขวาฮึบใส่เรียบร้อยแล้วออกมามาใส่
ปุ่มเจ๊กเปล่า ไอ้ ปืนอะไรอ่ะ ยิงยิงมา ยุคสงครามเหรอ นายไม่เอาชุด นี่นี่นี่นายไปนายไปนายไป นายนาย ไม่ทำโอ้โหนายนายแม่งโคตรเท่เลย
ใส่ใส่ใส่ทั้งหมดอ่ะนายนายฉันฉันอ่าฉันฉันใส่แล้วอ่ะนายเอาเกมไปตัวนึงก็ได้เผื่อนายโดนยิงอะไรเงี้ยนะฉันได้ช่วยได้จะได้ไม่ต้องมีภาระนี่แน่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 พวกกระจอกนี่ยิงหัวโอ้โหมันยิงเข้ากันไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะ
เอ้า โห งั้นงั้นเดี๋ยวฉันวิ่งแข่งให้บอก
ฉันลืมให้นายอ่านายอ่านายแทงเหรอเออมันนายจะดีเหรออ่ะไปเลยเพื่อนรอเลยเพื่อนไปเลย
ไปไปไป
เอาดิฉันยิงอยู่เพื่อนดูตรงนั้น
ยิงมายิงมา
ดูตรงนั้นเอาดิฉันบอกใช่ไหมพลาดฉันคมมากฉันงั้นหัวผมคมโอ้โหเพื่อนฉันว่ามันค่อนข้างจะตายยากเลยพวกนี้มันมีชุดเสื้อก่อนะเอ้ยนายรอไว้นายรอไว้
เออ มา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  มารออยู่รออยู่
นายรอไว้นี่นี่
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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 โอ้ยจะตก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 
ใจเย็นเย็นเย็น
กระสุนหมดไวมากเลยมันมีแค่หกนัดเองว่ะเพื่อน
ฉันฉันว่าในกล่องนั้นต้องมีปืน
เออฉันต้องมีกระบอกแน่เลยเอางี้ไหมนายนายจุกแล้ว
นาย
นายจุกแล้วนายไปเก็บปืนได้ไหมเออเออ
นายนายรอได้ปะนายรอได้ปะ
เออได้ได้ได้ฉันรอให้เฮ้ยเพื่อนฉันรออยู่ฉันรออยู่ฉันรอซื้ออยู่เอ้ยมานี่มานี่มานี่ไอ้พวกกระจอกโอ้ยยิงมันยิงมันฉันช่วยอยู่เออโอ้ยเพื่อนจะโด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 น
เดี๋ยวรออยู่นะ ปืนฉันปืนฉัน โดน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว เอ้ยตายหนึ่ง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 ตัวตัวตัวตายหนึ่งตายหนึ่งเพื่อนอ่าจะโดนจะโดนจะโดน
อ่ะฉัน
ฉันใส่กระสุนอยู่โอ้ยระวังระวังฉันมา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 เพื่อนเพื่อนไม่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 นี่อ่ะนี่อ่ะทำอะไรเพื่อนฉันนี่อ่ะกระจอกตายซะ
โอ้โห จะฟิน
เฮ้ยมีป่ะมีของอีกป่ะเนี่ยไหนไหนได้ปืนอะไรอ่ะปืนกลเหรอเอ้ยเอ้ย
นี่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  เนี่ยไปไปไป
ขอขอยืมหน่อยดิขอยืมหน่อยดินี่นี่เอานี่ไปแลกกันแลกกัน
นี่นี่เนี่ยแล้วกระสุนเอ้ยกระสุนกระสุนเกาะกระสุนเกาะระเบิด
ไหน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 กระสุนเหรอไหนโอ้ดีดีเอ้ยกระสุนลูกโม่นายมาข้างบนนะข้างบนมีอีกโอ้มีเกาะด้วยเฮ้ยนี่นี่อันนี้ไปนี่ไปเออฉันเอาเกาะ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 เดิมให้เออ
อะไรอะไร นี่นี่นี่กระสุนกระสุน
ชึบใช่กระสุนเออมีระเบิดระเบิดด้วยเพื่อนเราไม่ลงระเบิดควันด้วยกระสุนมีเหรอ
ระบงระเบิดระบงระเบิด
เฮ้ยนี่ไงเก็บกระสุนชึบเอาไปเพื่อนไปไหนต่อไปต่อเนี่ยทางไหนนายช่วยหาดิ
เราเราเราลองหาดิ
เออทางนี่ป่ะพวกกล่องพวกกล่องป่ะเนี่ยมันจะมีพวกแบบเป็นทงเป็นทางลับป่ะเนี่ยฮะนายคิดว่าไง
ฉันคิดว่าอุ้ย
อะไรเจออะไรเฮ้ยนี่ไงทางลับเฮ้ยนายฉลาดมากเฮ้ยฉันว่าแล้วฉันมากับนายนั้นดีมากเลยนายดวงดีตอนนั้นนายหยิบนายหยิบหัวให้ฉันใช่ไหมแล้วฉันถูกแล้วทำไมนายหยิบให้ตัวเองนายไม่ถูกวะช่างมันเถอะตามมาหนึ่งสองสามทางข้างหน้าพามือมาเพื่อนมาเร็วโอ้ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยนายเห็นกระเป๋าใช่ไหมโคตรเท่เลยปะ
โอ้โหสุดเจ๋ง แน่นอน สักที เอ้ยเท่เลยว่ะ
เออเท่จริงใส่ของได้นะแต่แต่ได้บางอย่างฉันจะใส่กระสุนเข้าไปอะไรเจอใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยใครข้างหน้าเฮ้ย ใคร ใคร
ไหนอะเจออะไรเนี่ยเจอผู้ก่อการร้ายไงเฮ้ยใช่จริงด้วยผู้ก่อการร้าย
ยิงก่อนยิงก่อน ยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบ
เออผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายโอ้ยจริงด้วยโอ้มันตีโคตรแรงผมมันใส่ฉันแรงมากเฮ้ยนายนายล่อไปผักกระล่อผักกระล่อเอานี่คนคนคนล่อวิ่งไปคนล่อวิ่งคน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 ไม่ล่อยิงฟรีโอเคปะ
ไอ้นี่มัน หัวหน้า มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่ง ได้ได้ได้
เฮ้ยนายล่อนายล่อฉันฉันมีปืนฉันมีปืนใหญ่
โอ้ยอะไรอีกฉันดิ
โอ้ยขอโทษฉันขอโทษฉันมึงยิงนายขอโทษทีเพื่อนโอ้ยไปเลยเพื่อน
มันมันไม่ตามฉันอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยนายนายนายล่อไปอะไรมันไม่สนใจเลยเว้ยโอ้ยเดี๋ยวกระสุนมันต้องเอาไว้ในช่องนี่หว่ามันไม่มันใส่ไม่ได้
มันมันไม่ ตามฉัน มันมัน เราไม่ตั้งใจที่จะโอ้เนี่ย
เออ โอเคโอเคล่อไปล่อไปล่อไปฉันพยายามยิงเอ้ยตายโอ้เพื่อนโอ้รวยรวยเพื่อนนี่ไงฉันบอกแล้วนี่ขนาดแค่ด่านแรกนะเรารวยขนาดนี้แล้วถ้าด่านต่อไปเรา
วู้ วู้รวยรวย แต่เราฆ่าคนเลยนะ
ไม่ได้ฆ่าเพื่อนมันไม่ใช่คนมันคือผู้ก่อการร้ายมันคือคนไม่ดี
อ๋อโอเคงั้นเราไป
นั่นเข้าใจไหมมันคือคนไม่ดีใช่ก็
งั้นเรากลับข้างบนไหม
ใช่แล้วกระสุนไม่ได้เป่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงเลยวะไอ้นายไปดินี่อ้าวฉันโยนไปแล้วมันขึ้นไหม
อยู่อยู่ตรงนี้ตรงนี้
เออช่างมันเถอะไปฉันโยนไปแล้วมันหายอ่ะเออนั่นแหละฉันนายใส่ก่อนนะฉันว่านะฉันใส่กระสุนในกระเป๋ามันไม่ดีเลยเพื่อนไปไปเพื่อนเราขึ้นข้างบนกันดีกว่าไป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 เหล็กกันต่อชุบเออด่านต่อไปฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเหล็กนะนายคิดว่าไง
ไปกลับกลับกันกลับกัน เหล็กเหรอฉันว่าเหล็กแหละ
ใช่ ไปลงไปเพื่อนชุบเฮ้ยที่ที่ไหนชุบ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ลากกูมาเลยโอ้ยเพื่อนด่านนี้ฉันว่ามันเป็นรถอะนะ
โห
นายคิดเหมือนฉันไหม
เอาเลยเอาเลยนายนายเอาเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเองนายรอแป๊บนึงนะโอเคฉันไปก่อนนะเพื่อนโอ
ไปเลย้
ยจะค่อยๆไปอะนะจะจะไม่ค่อยไปจะตกลาวาแน่เลยมันมีไม่กี่คันเองอะปึ๊บ
ระวัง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  ระ
โอ้ยน่ากลัวโอ้ยฉันจะอ่ะผมจะไปไหวฮะทุกคนผมกำลังไปอยู่ฮะผมกำลังค่อยๆไป
นะระวังนะระวังนะระวัง
ลุ้นสุดๆลุ้นสุดๆลุ้นแบบลุ้นไม่ไหวโอเคค่อยไปฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเคค่อยๆขึ้นโอเค ฮึบฮึบเอาตรงนี้โอเคตรงนี้มันมันขึ้นไม่ได้อะเพื่อนทำไงอะ
เอาทำไมอ่ะ
เออนี่ไงแค่นี้เองเหม็นยากเลย
เออ
แล้วก็ทางนี้
นาย
ฮึบ
นายฉลาดจริงๆเลยเชียว
เออไปดูนะฉันต้องหันทางโอเคหันทางประมาณนี้โอเค แล้วก็ไปเออเออไปดูนะโอ้ฉันกลัวว่ะเอ อชึบโอ้โห โอ้โหโอ้หัวใจจะวายโอเคหัวใจจะวายหัวใจจะวายนี่แค่นี้เองไม่เห็นยากเลยโอ้โหตรงนี้ยากมากเพื่อนนี่นะ หาองศาดีๆแล้วก็ วู้ผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้วผ่านแล้วเดี๋ยวฉันโยนโยนรถไปให้นะรับนะฮึบโอเครับยังรับไปแล้วเหรอ
รับแล้วรับแล้ว
โอ้จักรยานเบามากเลยเพื่อนโอเคขับมานะขับมาขับมาขับมาเดี๋ยวฉันรอเดี๋ยวฉันรอโอ้ยง่วงเลยมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยมาเลย
เอ้า สองสาม
โดนไปเลยสวยทิ้งรถเลยเพื่อนไปไปต่อไปดีกว่ามืดมากข้างหน้าเออเพื่อนฉันมี smoke ในตัวใช่หรอจะลองใช้ป่ะใช้สักทีป่ะ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยนี่ไง smoke ไหนเป็นควันยังไง
ทางตู้
ไม่เห็นควันเลย เฮ้ยนายตดอ่ะโอ้อย่างเหม็นเลยโอ้นายตดอ่ะ
เราฉันโทษทีฉันตดแรงไปหน่อยโหขาวจั๊ว
โอ้ยโคตรเหม็นเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราไปไหนเนี่ยเพื่อนขวาซ้ายดีเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยยุงยุงยุงเฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์
ขาว ไอ้ตาไป
ปีเตอร์เพื่อนยิงมันยิงมัน
ไปสาบไปสาบไปสาบ
เฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์แมงสาบแมงสาบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออไปสาบมันโดนอะไรวะ
โอ้ย โอ้ยแก๊งแมลงสาบเออชื่อเคยดูวะแก๊งแมลงสาบการ์ตูนการ์ตูนเออเอามามาฉันยิงให้นี่นี่นี่เออยิงยากจังวะนี่
มัน อ้าจะหมดจะหมด
ทีนี้ฉันต้องเอาทีนี้ฉันต้องมายิงเอ่อแมลงสาบเล่นแล้วเนี่ยโอ้ยจะตายจะตายช่วยด้วยช่วยด้วย
ตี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 อยู่ตีอยู่
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
ตีอยู่ตีอยู่บาดแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ลบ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 นี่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 เรียบร้อยตายเพื่อนไปไปทางซ้ายนี่แหละเมื่อกี้แมงสาบออกทางซ้ายเออแมงสาบออกทางซ้ายเอาเอาเอาตันนี่วะเอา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 
นี่ หาซ้ายก่อนเลย มา
เออกลางแล้วนะกลางกลางกลางอ่ะเออนายไปขวาจะไปซ้ายเจอกัน
กลางเหรอ
โอเคทางนี้ตันเอ่อทางนี้เอ้ย
ไอ้
ฉันเจอปุ่มฉันเจอปุ่มไหนไหนไหน
จะจะจะไม่เต็มเลย
จะไปช่วยจะไปช่วยจะไปช่วยโอ้ยนี่นี่ปีเตอร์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  ฮอกกี้กับแก๊งแมลงสาบฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเพื่อนฮอกกี้กับแก๊งแมลงสาบ
ฉันฉันแทงไว้ ฉันไม่มีปืนฉันไม่มีปืน
นี่ฉันงั้นโกโกเอานายกระสุนหมดเหรอ
ไอ้กระสุนหมด
โอ้ยระวังระวังระวังลบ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 นี่นี่โอ้ยแมลงสาบบ้าอะไรโคตรโคตรถึกเลยวะ
ตายตายตาย
แมลงสาบบ้าอะไร ปุ่มแล้วนายตามฉันมาฉันว่าเราวิ่งไปเลยดีกว่าตามมาตามมา
ไหนไหนทางไหนทางไหนไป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 
ซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ทางนี้ทางนี้นี่นี่
ไหนไหน
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงฮึบ
เอาเลย
เฮ้ยโอ้ยอ๋อเราว้ามาข้างบนเลยเนี่ยอุ้ยฝนตกด้วยอุ้ยมีระบบวาร์ปด้วยว่ะโคตรเจ๋งเลยเพื่อนต่อไปข้างล่างเออเป็นด่านต่อไปด่านเพชรไปไหม
เอาแล้วเหรอ ฝนตก ไปไป
เอามาลงมาลงมาโอ้ชึบเฮ้ยมีปุ่มอีกแล้วว่ะพอไหมหนึ่งสองสามฮึบเฮ้ยด่านอะไรวะเนี่ยด่านนี้รู้สึกว่าได้เป็นด่านแข่งรถไอ้ฝนหยุดตกพอดีเลยเฮ้ยมีหลายคันยังอ่ะเฮ้ยนายเอาไปหลายๆคันเลยเพื่อนเฮ้ยด่านนี้เป็นด่านแข่งรถแน่เลยว่ะเราต้องไปแบบไปให้ผ่านอะไรเงี้ยเก็บปะ
ไป เอาละโอ้ยสวย ไปน้ำมันหมดน้ำมันหมด ถามว่าใช่
ไอ้ที่มันใช่ไหมใช่
งั้นคิด
มาเพื่อนพร้อมแล้วลุยเลยมาเร็วไปดรอปกัน
เรามาแข่งกันด้วยหาเปล่า
เร็ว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 หนึ่งสองสามไป
ต่อ ไปไปว่า
โอ้ยไปดิไปดิไปดิโอ้ยเลี้ยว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 
เร็ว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 
จังหวะนี้แหละปุ๊บ เฮ้ยโอ้ฉันตกน้ำฉันตกน้ำไหม
ไม่ตกไม่ตก
ฉันตกน้ำเดี๋ยวฉันเอารถไปคืนก่อนโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เออชึบโอเคจะรอใช้แป๊บนึงโอ้
โอ้
มาดิมาดิยกหน้าไปดิยกหน้าไปดิยกหน้าไปดิโอ้ยตกอีกแล้ว ไม่เราทูไฟเราทีมาดิมาดิยกหน้า
ไปมายังมายัง
ฉันไปอยู่เพื่อนปึ๊บปึ๊บโอ้เป็นไงจริงอ่ะจริงอ่ะ
ไปมา เจ๋งว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ฉันเก็บแต้มก่อนฉันเก็บแต้มก่อนไม่เก็บแต้มไม่ได้เดี๋ยวถ้าไม่เก็บแต้มจะไม่ผ่าน นี่ไงโอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยระวังระวังโอ้ยดิบดิบดิบเพื่อนอย่าลืมเก็บแต้มเลยนะสีเขียวอ่ะถ้าไม่เก็บแต้มเดี๋ยวไม่ผ่าน
ไป เออ เออ
เก็บแต้มก่อนเก็บแต้มก่อนเดี๋ยวไม่ผ่านเดี๋ยวไม่ผ่านเดี๋ยวด่าไม่ผ่าน
โอ้
โอ้ เฮ้ยลืมเก็บแต้มลืมเก็บแต้มลืมเก็บแต้มก่อนเพื่อนนายไปไหนแล้ว
ฉันฉันฉันล่วง
เออนายต้องไปเริ่มด่านใหม่เลยกระจอกฉันไปก่อนนะ ดื้อโอ้โห โอ้โหนี่ไงผ่านไว้ผ่านไว้ผ่านไว้นี่ไงโอ้ อ้าว อ๋อนี่ประเทศไทยไงเพื่อนนี่ไง โอ้ฉันถึงแล้วเฮ้ย
มันกลับมาละ
เจ๋งว่ะเพื่อนนายไหนนี่ฉันผ่านแล้วฉันชนะคนแรกอ๋อนายลำดินอ่ะ
มาแล้ว เออเออเออมาละ
นี่นายลำดินอ่ะ เอ้ยนี่นายลำดินเออโอ้ทำไมนาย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 โกงอ่ะฉันผ่านนะเนี่ย
นายนายนายฉันให้นายเล่นไงฉันล่วง
เนี่ยแม่เราเราไม่เราเราเราไม่ผ่านเลยเพราะนายอ่ะนายต้องไปเก็บแต้มใหม่ไปเลย
เออ
ไปเลยไปเก็บแต้มใหม่เลยเดี๋ยวฉันรอไปไปไปคันคันแรกดิเออไปไปไปเจอกัน <laughs> มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยโอ้สวยสวยเอ้ยเอาเอ้ยกลับมากลับมากลับมาเฮ้ยนี่เราก็ผ่านแล้วนี่ว่าทำไมยังไม่ได้เนี่ยโอ้ช้าเหลือเกินเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยของตกมาจากฟ้าเพื่อนของของขอ่งดีของดีดูดิพวกโอ้เพชรเต็มพวกเพชรเต็มเลยดูดิโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งไปเพื่อนไปไปด่านไปด่านลุงเดี๋ยวฉันว่าด่านลุงเปิดแล้วแน่เลยเชื่อฉันปะ
โอ้โอ้โอ้ ทำไมอ่ะ นี โอ้ ฉันเชื่อ
ไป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 กลับเว้ยกลับเว้ยไหนดูดิเปิดยังเฮ้ยฉันว่าเหมือนจะเปิดแล้วอ่ะเพื่อนไปหนึ่งสองสามเปิดแล้วจริงด้วยมาเร็วเฮ้ยปุ่มโคตรแดงเลยมาเร็วชึบชึบเฮ้ย
เดี๋ยวแล้วเหรอ ทุบ อะไรอ่ะ ไปไปแล้วเหรอ
เฮ้ยว้ามาแล้วเพื่อนนี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยนั่นมันเจ้านั่นมันเจ้าแห่งการ
โอ้
speedrun ดีมนี่ดีมลุง
ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่เพื่อนจัดการมาจัดการมาโอ้ยโอ้ย
โอ้มันกระเด็นด้วยมันกระเด็นด้วย
ยิงแล้วไม่กระเด็นเลยโอ้ยน้องแบ็คโอ้ยโหดมากเพื่อนระวังระวังมันโหดมากมันโหดมากโอ้ยเป็นเรื่องโหดมากโอ้ยชุดฉันแตกหมดแล้วนี่หว่าว่าทำไมฉันกากจัง
ระวังระวังระวัง ฉัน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 ข้าสุนฉันข้าสุนอยู่
โอ้ย โอ้ยฉันชักเหมือนกันเพื่อนโอ้ยดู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 ต้นจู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 
เนี่ย
มาดิดิมาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยติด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 ต้นจูต้นจูต้นจูเฮ้ยมาดิมาดิมาดิดิมมาดิดิมเดินเลยดิมมาดินี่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 เจ้าแห่ง
โอ้ โอ้จุกจุกจุก
Minecraft speedrun
เจอ อีอีสานนู
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยระวัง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 นี่อ่ะมาดิมาดิมาดิมาตามนายอยู่มาตามนายอยู่โอ้ยตามฉันแล้วโอ้ตามฉันแล้วนี่อ่ะมาดิอ่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่านุ่ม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 
ทางสูงเรื่อยๆเรื่อยๆ
โดนจูโดนจูอ๋อมันเข้าที่แคบไม่ได้มันเข้าที่แคบไม่ได้เพื่อน
ว้ายตัวใหญ่ไงตัวใหญ่ไง
เออมันเข้าที่แคบไม่ได้เออดูที่แคบได้ดูที่แคบได้นี่นี่โดนไปดิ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 
เฮ้ยกระสุนมันใช้งานยังวะ
ไม่ไรจะตายวะเนี่ยฮะเมื่อไรแกตายเมื่อไรแกตายฉันรอแกมานานแล้วเมื่อไรแกตายนี่ไงตายแล้วเฮ้ยมีอะไรต่อปะมีเพื่อน
มีเลย
ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อดูมีด่านหนึ่งข้างบนไปเพื่อนตามมา
ชักกระสุนรอชักกระสุนรอ
โอ้ บอกเลยโคตรมันฉันชอบมากเฮ้ยเพื่อนตัวอะไรวะน่ะมึงตัวอะไรเนี่ยเออจะเป็นเออเหมือนปลาหมึกกับเพื่อนปลาหมึกหรือแก๊สวะ
โอ้ย มันบินมันบินได้
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยมันทะลุมาแล้วเออมันบินได้ไม่รู้ว่าคือแก๊สหรือปลาหมึกทุกคนคิดว่ามันคือแก๊สหรือปลาหมึกกันดีคอมเมนต์แล้วกันนะครับหน้าเหมือนแก๊สแต่ตัวเล็กเหมือนปลาหมึกเลยดูดิโอ้ยโอ้ยบินมาบินมาบินมาปลาแก๊สปลาแก๊สเออปลาแก๊สปลาแก๊สปลาแก๊สเออ
น่า น่าจะเป็นแกงก็ได้ แกงใช้ประกาศปะ
นี่นี่หน้าอยู่คมหน้าคมไม่รู้นั่นนั่นคนละคนละปลาไอ้แก่เออยิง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 เร็วจะข้ามมาเร็วข้ามมาเร็วข้ามมาเร็วเพื่อนเฮ้ยเรายิงขึ้นที่สูงได้นี่หว่าเออขึ้นที่สูงได้นี่เออ
เอาแล้วโทษที นี่เนี่ย นี่ โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ถึงมันบินได้ไอ้แก
เฮ้ยมัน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 ตีแกอยู่มันตีแกฉันเห็นนี่เห็น
จริงจริงเห็นด้วย
นี่นี่นี่ยิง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดช้าก่อนนี่กระสุนพกมาเยอะพกมาเยอะดีพกมาเยอะนี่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 เมื่อไหร่ตายเนี่ยนี่ไงเรียบร้อยหมดยัง
มันเลือดเยอะจังวะ ตายตายตายยังตายยัง
หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วโอ้โห
อย่าเพิ่ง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 ใจฉันเห็นตัวหนึ่ง
นั่นฉันไอ้แกเพื่อนจะบอกแล้วว่าเราพิชิตเราพิชิตเกมนี้แล้วโอ้เราได้เงินรางวัลมาเพียบเลยไปกลับบ้านกับเพื่อนฉลอง เนี่ยยิ่งกว่าถูกหวยอีกเพื่อนเราใช่ไหมเราจะบอกนี่ดูนี่
มา อ๋ออ๋อ
ฉันไม่ให้แกหรอกฉันไม่ให้แกหรอกฮ่าฮ่าเพื่อนลากหักเหลี่ยมโหดโอ้